นับว่าเป็นคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บทำคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมยินดีอย่างมากระหว่าง แอฟทักษอรและนนกุลเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งคู่เรื่อยๆคลั่งรักกันสุดๆและล่าสุดทั้งคู่เผยเรื่องราวความรักในรายการสามแซ่บ หนุ่มนนกุลเผยช่วงเวลาที่เริ่มคิดจีบเผยช่วงหนึ่งที่ตนป่วยพี่เขาส่งข้าวต้มส่งโจ๊กมาให้ประทับใจเขาน่ารักจังเลยเลยรู้สึกเริ่มประทับใจเริ่มรู้สึกดีแต่ว่าตนรอให้งานทุกอย่างเสร็จก่อนพี่เขาเป็นคนเดียวที่ผมพยายามหาเรื่องคุยต่อถ้ามีโอกาสอะไรได้จะชวนพี่เขาไปทานข้าว แอปเผยว่าครั้งแรกเลยคือไม่รู้ช่วงที่ได้รู้จักกันจริงๆเลยคือช่วงเป็นโควิดแอปเป็นโควิดเรามีการเวิร์กช็อปทางโทรศัพท์เหมือนความสัมพันธ์มากว่าที่กอง ถามว่ารู้ตอนไหนว่าเขาจีบนนกุลมีเหตุการณ์ไปดูหนังสองคนถามพี่เขาถามเล่นๆว่าถ้าเกิดจะคุยกับพี่ต้องทำสัญญา แอปมันเชื่อมเหมือนในละครแบบต้องทำสัญญาเป็นแฟนกัน3 เดือน นนกุลอันนั้นเป็นจุดแรกที่ผมมาจับไม่ให้คลุมเครือแบบนี้ผมอยากจะคุยกับพี่เขา ในโรงหนังจับมือกันไหมแอปขออนุญาตแค่หมายถึงเขาขอนนกุลอ๋อผมไม่ได้พูดว่าถ้าผมมาจากคุยกับพี่ผมพูดว่าถ้าเกิดจะขอจับมือพี่พี่เขาไม่ได้ตอบอะไรก็ค่อยๆเขาไม่มีคำตอบอะไรนิ่งเงียบพี่เขาไม่ตอบก็เลยโอเคตามน้ำไป งานนี้ทำหนุ่มกรรชัยตบเข่าตัวเองพร้อมบอกขอกไม่ยมกว่าเห็นไหมละในขณะที่ชมพู่อารยาหัวเราะพร้อมบอกว่าฉันไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้อะจริงฝันที่ไม่กล้าฝันมากอะ